Hulk Starbucks หน้าปัดสีเขียว ตัวไหนควรซื้อราคาเท่าไหร่อ่านี่งานหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นตอนนี้ราคาของเขาคือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นโอ้ใครซื้อตอนนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยคิดหนักเลยนะว่าราคาจะต้องขายเนี่ยต้องทำอย่างไร สวัสดีครับ ผมชื่อ Lek Mano วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับใน อี พี ที่ เจ็ด เป็นตอนที่สำคัญมากเลย เป็นคำถามท่านผู้ชมที่ถามผมมาเยอะมากเลยนะครับว่า Hulk Starbucks หน้าปัดสีเขียว ตัวไหนควรซื้อราคาเท่าไหร่ และก็ถ้าเรามาเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยมันน่าสนใจอย่างไร แต่ก่อนอื่นนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ มาดูกันเลยว่าใน อี พี ที่ เจ็ด เป็นตอนที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ในพูดถึงนาฬิกาหน้าปัดสีเขียวหรือว่าขอบสีเขียว นาฬิกา Rolex Submariner ดูตัวที่หยุดผลิตไปแล้วนะครับ คือ Rolex หนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งศูนย์ นะครับ หรือเรียกว่าเป็น Hulk ก็ได้นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปเลยว่า Rolex Hulk มีทั้งหมดกี่ตัว หกร้อย กว่าตัว เยอะนะครับ แต่ว่าเราไปดูสถิติกันก่อน ถ้าเราจะดู condition ของเขากดไปที่ฟิลเตอร์ตำแหน่งบนและขวามือนะครับตัวที่เป็น condition เป็น very good มีทั้งหมด สามร้อยแปดสิบห้า เรือน จากนั้นก็เข้าไปดูเลยว่าตัวไหนราคาเท่าไหร่บ้าง เจ็ดแสนสี่หมื่น แปดแสนเจ็ดหมื่น มีตัวไหนบ้างที่ราคามันค่อนข้างจะแตกต่างนะครับ ส่วนใหญ่จะเจอที่ เจ็ดแสน แปดแสน แล้วก็มีอ่านี่โผล่มาแล้วหนึ่งตัว หกแสนสามหมื่น นะครับ แล้วก็ไปดูตัวอื่นว่ามีแบบเป็นล้านหรือเปล่า ตั้งราคาไว้ถึงขนาดเป็นล้านไหมตอนนี้เจอมากสุดก็คือ แปดแสน อ่านี่งาน หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น คลิกไปดูเลยว่าเพราะเหตุใดนะครับ ก็ไปดูรูปขยายของเขาว่าทำไมล่ะ ถึงสามารถตั้งราคาได้ขนาดนี้นะครับ ธรรมดานะ อืม ดูบานพับของเขาสิ ยังเป็นแบบพ่นทรายเลยนะครับ ลองไปดูรายละเอียดของเขาลงไว้ปี สองศูนย์หนึ่งเจ็ด เดี๋ยวผมสอดแทรกนิดนึง ถ้าเราเห็นนาฬิกาตัวเวอร์ชั่นขอบเซรามิกเนี่ย แล้วเราดูที่บานพับนะครับ อันเนี้ยเป็นบานพับแบบพ่นทราย มันจะต่ำกว่าปี สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับ แต่ตัวเนี้ยปี สองศูนย์หนึ่งเจ็ด ผมจะ back กลับไปดูตัวอื่น เพื่อเปรียบเทียบบานพับให้ดูด้วยนะครับ ถ้าบานพับเงา มันจะเป็นอย่างไร อันนี้ผมอยากจะสอดแทรกวิธีการดูนาฬิกานะ ว่าถ้าเป็นเวอร์ชั่นปีใหม่ เผื่อเพื่อนๆซื้อนาฬิกาแล้วไม่มีกล่องไม่มีใบ ก็ให้แบ่งแยกที่ประเภทของบานพับ ก็ให้ดูตรงนั้นด้วยนะครับ นี่ไง เจอแล้วตัวนี้ ลงราคาไว้ หกแสนเจ็ดหมื่นสามหมื่น เดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับ วิธีการดูนาฬิกาเวอร์ชั่น ถ้าหลัง สองศูนย์หนึ่งห้า มีบานพับที่ถูกขัดเงา ให้แบ่งแยกนาฬิกาแบบเป็น สอง ยุค ยุคแรกก็คือว่า สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ไปจนถึง สองศูนย์หนึ่งห้า บานพับจะพ่นทรายนะครับ แล้วก็หลัง สองศูนย์หนึ่งห้า ไปจนถึงปัจจุบันเนี่ย มันก็จะเป็นแบบขัดเงาแบบนี้ แล้วเราก็ลองดูปีนาฬิกาเรือนนี้นี่ สองศูนย์หนึ่งเจ็ด เหมือนกันเห็นไหม มันก็มีความแปลกๆนิดนึงสำหรับในรายละเอียด ยังไงก็ตามนะครับ ผู้ขายเนี่ยเขาก็อาจจะไปอ้างอิงใบรับประกัน แสดงว่านาฬิกาที่ถูกพ่นทรายมาและถูกสแตมป์ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยนาฬิกาอาจจะเป็นปี สองพันสิบห้า แต่ว่ามาขายในปี สองพันสิบเจ็ด ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะรู้แค่ตัวเลขที่เขาระบุในการน่ะอย่างเดียวไม่พอนะครับ จะต้องรู้ในรายละเอียดเกี่ยวกับนาฬิกาด้วยเช่นกัน นาฬิกาเรือนหนึ่งใน condition ที่เป็นมือสองสำหรับรุ่น Hulk ก่อน เราก็ไปดูเส้นกราฟของเขาว่าเป็นอย่างไรบ้าง จุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เห็นไหมฮะ เราลาก pointer ไปที่ซ้ายสุด มันก็จะเป็นจุดสตาร์ทของ production นะครับ ถ้าเราจะหาราคาค่าเฉลี่ยกลางสุดของ production ของเขาก็คือปี สองพันยี่สิบ นั่นเอง แสดงว่าผลิตทั้งหมด สิบ ปี เราก็จะหาค่ากลางของเขาประมาณสักปี สองพันสิบหก ราคากลางของเขาเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ ผมก็ลาก pointer ไปที่ยอดของภูเขานะครับ ก็อยู่ที่เดือนเมษายน จากที่เห็นไปถึง หนึ่งล้านหกหมื่นแปดพัน โอ้โห ใครซื้อตอนนั้นเนี่ย ตอนนี้เนี่ยคิดหนักเลยนะ ว่าราคาจะต้องขายเนี่ยต้องทำอย่างไรดีนะครับ ผมแนะนำนะครับว่าให้เราดูที่ยอดของภูเขาแล้วก็ดูแนวโน้มของราคาที่มันร่วงไปด้วย ตอนนี้ราคาของเขาคือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสามพัน นะครับ ไปที่เครื่องคิดเลขกันเลย ผมทำให้มันเป็นเลขที่คร่าวๆนะครับ ให้เรารู้ว่าเราจะต้องเสียอะไรบ้าง เวลาเราเป็นผู้ขายอยู่ในโครโน จะต้องเสียค่า fee เว็บไซต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ลบไปแล้วเหลืออยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน หรือประมาณ เจ็ดแสน นะ แล้วก็ลบกับค่า PayPal อีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน เอากลมๆเลยคือประมาณ หกแสนห้าหมื่น นะตอนนี้ แต่ว่าราคา หกแสนห้าหมื่น เนี่ยในเว็บไซต์โครโนนะครับ เขาจะ average ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบ เพราะฉะนั้นตรงกลางของเขาเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณสักปี สองพันสิบหก อยู่ที่ราคา หกแสนห้าหมื่น นะครับ หกแสนห้าหมื่น ถามว่าซื้อได้หรือยัง ยังไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นราคาที่คุณสามารถไปซื้อได้โดยทั่วไป ทีนี้ถ้าคุณเจอราคาในเว็บไซต์ในเมืองไทยเนี่ย ถ้ามีเพื่อนมาขายเนี่ยนาฬิกาประมาณปี สองพันสิบหก คุณจะซื้อที่เท่าไหร่เล่นเป็นเกมเหมือนเดิมนะครับ ราคาของเขาเนี่ยถ้าสำหรับผมนะ ราคาในใจของผมเนี่ยประมาณสัก หกแสน บวกลบ คิดว่ายังไงครับ เพื่อนๆอาจจะซื้อมันราคาเกิน หกแสน ขึ้นไป ก็ต้องไปดูสภาพว่ามีกล่องมีใบ สภาพของเขาเนี่ยปีของเขาเนี่ยใหม่แค่ไหน ถ้าเพื่อนๆเจอนาฬิกาปีสัก สองพันยี่สิบ แล้วคุณจะซื้อที่ หกแสน เนี่ยผมคิดว่าก็ซื้อยาก เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยก็จะต้องให้ตามปีตามสภาพตามอุปกรณ์ด้วยเช่นกัน ราคาที่ฮักเนี่ยอยู่ประมาณสัก หกแสนห้าหมื่น เป็นราคา standard แล้วเพื่อนๆจะซื้อให้ต่ำกว่านั้นนะซื้อมันได้มากเท่าไหร่ แล้วถ้าจะซื้อให้มันเกินราคา หกแสน เนี่ยก็อยู่ที่กล่องใบสภาพอุปกรณ์ด้วยแบบนี้นะครับ ทีนี้เราไปดูกันตัวที่สองต่อเป็นตัว Starbucks ไปที่โครโนเหมือนเดิม Rolex Starbucks คือไปแบบง่ายๆแบบนั้นเลยนะครับ พิมพ์มันไปเลยว่า Starbucks แล้วก็ลองดูว่า มีทั้งหมด สองร้อยสิบเอ็ด ตัว แล้วถ้ามันเป็น second hand เนี่ย ตัวที่ใช้แล้ว Mode Condition แล้วก็ไปที่ Very Good มีทั้งหมด หกสิบสอง เรือนนะครับ ตัว Starbucks เนี่ยเป็นตัวที่เปลี่ยนเครื่องแล้วก็เปลี่ยนตัวเรือนให้ขยายใหญ่ขึ้นจาก สี่สิบ เป็น สี่สิบเอ็ด มิล จุดเริ่มต้นของการผลิตคือ สองพันยี่สิบเอ็ด ไปจนถึง สองพันยี่สิบสอง ปลายปีแล้วนะครับ ที่ผมบันทึกวิดีโอไว้ คลิกไปสักตัวหนึ่ง เราก็จะเห็นว่าความสวยงามของนาฬิการุ่นนี้ มันมีข้อแตกต่างคือว่าหน้าปัดสีดำแต่ขอบเซรามิก ส่วน Hulk เนี่ยหน้าปัดสีเขียว แล้วก็ขอบเซรามิกสีเขียว ก็ไปดูสภาพโดยมากแล้วจะสภาพสวยหมด เพราะว่านาฬิกาเพิ่งผ่านมาแค่ สอง ปี สาม ปี ทีนี้เราไปดูเส้นกราฟเห็นไหมครับ เนื่องจากว่า production ของเขาเนี่ยรูปแบบของกราฟเนี่ยก็จะเปลี่ยนไป จุดเริ่มต้นนี่ สองพันยี่สิบ เห็นไหมครับ December ธันวาคม สองพันยี่สิบ เราเห็นว่าจุดสตาร์ทของเขาเนี่ยกำเนิดมาเนี่ยมันแพงเลยนะครับ เพราะว่ามันมาตอนช่วงที่มัน peak จุดเริ่มต้นของเขามันก็เลยเป็นเส้นที่เราไม่สามารถที่จะดูมันเหมือนกับนาฬิกาในเวอร์ชันเก่าๆได้ เราก็จะเห็นว่าช่วง peak ที่สุดก็คือเดือนเมษายนเหมือนเดิมนะครับที่ แปดแสน กว่า ตัว Hulk เนี่ยราคาของเขาเนี่ยขึ้นไปถึงล้านกว่า แต่ว่าตัว Starbucks เนี่ยยังสู้ไม่ได้ อย่างไรก็ตามนะครับ เวลาเราพูดถึงนาฬิกาในเวอร์ชันใหม่ไม่ได้หมายความว่ามันจะแพงกว่าในเวอร์ชันเก่านะครับ แต่บังเอิญว่า Hulk เนี่ยมันเป็นตัวเดียวที่หน้าปัดสีเขียวและขอบสีเขียว แต่ถ้ามันเป็น Starbucks เนี่ยหน้าปัดสีดำขอบสีเขียว และถ้าพูดถึงย้อนกลับไปในตัวเวอร์ชันเก่าอีก ก็คือตัว Kermit หน้าปัดก็ยังเป็นสีดำและขอบสีเขียว ราคาของเขาก็ยังสู้กับตัว Hulk ไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้ตัว Starbucks มันแพงสุดคือขึ้นไปถึง แปดแสน กว่า และปัจจุบันนี้ราคาของเขาเหลืออยู่แค่ หกแสนห้าหมื่น นะครับ กลับไปที่เครื่องคิดเลขพิมพ์ไปเลยว่า หกแสนห้าหมื่น แล้วก็ลบด้วย แปดเปอร์เซ็นต์ ของค่า fee เว็บไซต์นะครับ เหลืออยู่ ห้าแสนเก้าหมื่น แล้วก็ลบอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของค่า PayPal ราคาของเขาอยู่ประมาณ ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน ก็กลมๆเราคิดว่า ห้าแสนเจ็ดหมื่น แล้วกันนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่น สำหรับตัว Starbucks เพื่อนๆคิดว่าอย่างไร สำหรับผมผมก็จะต้องซื้อต่ำกว่านั้นแน่นอน ถ้าเพื่อนๆเจอ Starbucks ราคา Second Hand ของสภาพมือสองนะครับ ไม่ว่ามันจะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง สักประมาณ ห้าแสน ผมก็คิดว่าราคาสัก ห้าแสน เนี่ยน่าจะใช้ได้นะ ทีนี้ถ้าเราดูว่า ห้าแสน เนี่ยราคาปัจจุบันเนี่ยเวลาเราซื้อนาฬิกาของใหม่มันเป็นอย่างไร เข้าที่เว็บไซต์ rolex dot com แล้วก็พิมพ์ Submariner Date มันก็จะโชว์ขึ้นมาทั้งหมดเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าเราไปที่หน้าปัดสีดำขอบสีเขียว เพื่อที่จะให้ดูราคาแค่นั้นว่าตอนเนี้ยถ้าเพื่อนๆสามารถซื้อราคาในช็อปมันก็คือ สามแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ลบกับราคาเมื่อกี้ผมบอกว่าประมาณสัก ห้าแสน ก็ยังมีส่วนต่างอยู่ประมาณ หนึ่งแส นสามหมื่น ประมาณแบบนี้นะครับคร่าวๆนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเราซื้อราคานาฬิกา Second Hand ในตลาด After Sale มันก็ยังต้องแพงกว่าแสนกว่าบาทอยู่ดี แต่ว่าถ้าเราซื้อนาฬิกาในเวอร์ชั่นใหม่สำหรับรุ่น Starbucks เนี่ยมันก็จะต้องแพงกว่านั้นเยอะประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าคำตอบสำหรับนาฬิกาที่เป็นเวอร์ชัน Hulk และ Starbucks นาฬิกาเวอร์ชัน Hulk ราคาแพงกว่า แต่ถ้าเพื่อนๆจะซื้อในตัว Hulk เนี่ยมันผลิตตั้งแต่ สองพันสิบเอ็ด จนถึง สองพันยี่สิบ ตรวจสอบด้วยนะครับว่านาฬิกาที่เพื่อนๆเนี่ยกำลังหาซื้อเนี่ยมันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ สรุปแล้วเนี่ยราคาของผมในใจตัว Hulk เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกแสน ที่ผมตั้งไว้นะ แล้วก็ตัว Starbucks ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ต่างกันประมาณแสนหนึ่งทั้งๆที่ Starbucks นั้นเป็นเวอร์ชั่นใหม่กว่านั่นเอง แล้วก็พบกันในตอนหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ให้กับวิดีโอของผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะเอาข้อมูลมาบอกในตัวต่อไปที่เพื่อนๆสนใจ Lek Mano